ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล U ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก หลังจากเมื่อวานก็ได้ทำการแข่งขันจบกันไปแล้วทุกกลุ่มนะครับได้ทีมที่เข้ารอบไปเล่นในรอบสุดท้ายหรือว่ารอบแบ่งกลุ่มนั่นเองครับเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมชาติไทยเราก็ลงทำการแข่งขันในนัดสุดท้ายเช่นกันครับโดยนัดนี้ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับโดยนัดนี้เป็นนัดแย่งแชมป์กลุ่มกันนะครับโดยก่อนแข่งทั้งสองทีมเอาชนะมาได้ทั้งสองนัดนะครับมีหกคะแนนเท่ากันแต่ลูกได้เสียไทยเราดีกว่านะครับโดยเริ่มเกมมามาเลเซียเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับเปิดฉากมามาเลเซียก็ครองบอลทำเกมขึงเข้าใส่ทีมชาติไทยเราเลยนะครับแต่ไทยเราก็ยังอาศัยลูกโต้กลับนะครับจนนาทีที่ยี่สิบไทยเราได้ขึ้นเกมทางริมเส้นด้านขวานะครับจนนาทีที่ยี่สิบไทยเราได้ขึ้นเกมทางริมเส้นด้านขวานะครับโดยพงศกรลากบอลไปทางริมเส้นแล้วหักเปิดเข้ามาหน้าปากประตู จากนั้นยศกรกระโดดเทคตัวขึ้นโหม่งบอลตกลงพื้นเสียบมุมผู้รักษาประตูของมาเลเซียพยายามจะปัดนะครับแต่ก็ปัดไม่ออกครับบอลพุ่งเข้าตะข่ายไปทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำมาเลเซียไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากนั้นมาเลเซียก็พยายามที่จะบุกหนักครับเพื่อต้องการตีเสมอให้ได้ครับแต่ก็ยังเจาะแนวรับของทีมชาติไทยเราไม่ได้ครับจนครึ่งหลังมามาเลเซียก็ยังเป็นฝ่ายบุกอยู่เช่นเดิมนะครับแต่ไทยเราก็ยังช่วยกันรับทั้งทีมครับจนจบเกมครับมาเลเซียก็ไม่สามารถตีเสมอไทยได้ครับจบเกมไทยชนะมาเลเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บชัยชนะสามนัดรวดเก้าคะแนนเต็มการันตีเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับส่วนมาเลเซียนี้ก็ต้องไปลุ้นเป็นอันดับสองที่ดีที่สุดนะครับและนี่ก็เป็นทีมที่ผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับก็จะมีกาตาร์นะครับเจ้าภาพจอร์แดนเกาหลีใต้เวียดนามญี่ปุ่นอุซเบกิสถานอิรักสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไทยออสเตรเลียซาอุดิอาระเบีย อินโดนีเซียคูเวตทาจิกิสถาน จีนมาเลเซียมาเลเซียก็ติดในทีมที่ได้อันดับสองที่ดีที่สุดนะครับทีมที่สี่นะครับแม่เกือบจะไม่ได้เข้าไปเล่นแล้วนะครับยังดีที่ติดเข้ามานะครับก็เป็นแชมป์กลุ่มสิบสองทีมนะครับแล้วก็อันดับสองที่ดีที่สุดอีกสี่ทีมนะครับเรามาดูการแบ่งโถนะครับโดยการแบ่งโถจะวัดจากผลงานจากการแข่งขันครั้งที่แล้วนะครับก็คือฟุตบอล U ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง นะครับที่จัดขึ้นที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่ครับผลงานครั้งล่าสุดของทีมชาติไทยเรานะครับใน U ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง นะครับไทยอยู่กลุ่มเดียวกับเกาหลีใต้เวียดนามแล้วก็มาเลเซียนะผลงานของไทยเรานะครับเสมอเวียดนาม สองสอง ชนะมาเลเซีย สามศูนย์ แต่นัดสุดท้ายไปแพ้เกาหลีใต้ ศูนย์หนึ่ง ครับไทยมีสี่แต้มครับไม่เพียงพอที่จะเข้ารอบส่วนเวียดนามเฉือนชนะเราเป็นหนึ่งแต้มเวียดนามเขาไปยันเสมอเกาหลีใต้ได้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ทำให้มีห้าแต้มเข้ารอบตามเกาหลีใต้ไปนะครับส่วนไทยกับมาเลเซียเราตกรอบนะครับในครั้งนั้นจึงได้ตกมาอยู่ในโถที่สามนะครับโดยครั้งก่อนนี้ไทยถูกวางให้อยู่ในโถที่สองนะครับมาดูการจัดวางแต่ละโถกันนะโดยโถที่หนึ่งก็จะมีกาตาร์เจ้าภาพนะครับซาอุดิอาระเบียอุซเบกิสถานญี่ปุ่น โถที่สองมีออสเตรเลียเกาหลีใต้อิรักแล้วก็เวียดนามครับ ส่วนโถที่ สาม ไทยเราครับ แล้วก็จอร์แดน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คูเวต โถที่ สี่ ครับ มาเลเซีย ทาจิกิสถาน อินโดนีเซีย จีนนี่ส่วนการจับฉลากแบ่งกลุ่มนะครับ ต้องรอทาง เอ เอฟ ซี เขาแจ้งประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ โดยฟุตบอล U ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายนี้ ที่ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพ จะทำการแข่งขันในปีหน้านะครับ ระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ซึ่ง สาม อันดับแรกจะได้โควต้าไปแข่งขันฟุตบอลชายโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส โดยอัตโนมัติ ส่วนอันดับที่ สี่ จะต้องไปเพย์ออฟกับทีมกีนี ทีมที่ได้อันดับ สี่ จากทวีปแอฟริกา เพื่อชิงตั๋วใบสุดท้ายต่อไปสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ